ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของนายอับดุลฮาเลงอับดุลเลาะห์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตือระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกเคมีอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จบการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ จังหวัดนราธิวาส จบการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลา ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสากอ อำเภอสุไหงปาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านสากอ อำเภอสุไหงปาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสากอ อำเภอสุไหงปาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตือระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อำเภอสุไหงโกลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง รวมอายุราชการ เจ็ด ปี เก้า เดือน หลักการบริหารงาน ข้าพเจ้าใช้หลักการบริหารงานตามวงจรเดมมิงที่ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือการวางแผน การดำเนินการตามแผน การตรวจสอบ และการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น และใช้หลักการห้าร่วม เป็นกระบวนการเพื่อสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงาน ให้บรรลุผลสำเร็จ ได้แก่ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชมความสำเร็จ โดยมีเป้าหมายในความสำเร็จคือคนสำราญงานสำเร็จ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเตระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านเตระ ตำบลปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลก เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนายสุรพงษ์วัชระกุล ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบหก คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน รายงานการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของนายอับดุลฮาเลงอับดุลเลาะห์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเตระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ ได้ดำเนินการประชุมคณะครูเพื่อร่วมพิจารณาจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำโครงการและดำเนินการกิจกรรมตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่นกิจกรรมยกระดับการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายให้คุณครูดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ผลการทดสอบประเมินระดับชาติของผู้เรียน เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนในอนาคต การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านตระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มีแนวคิดในการบริหารงานวิชาการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสุขและจบตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ข้าพเจ้าได้มีส่วนแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางานวิชาการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้ปกครอง และผู้เรียน ในการทำให้ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ตามตัวชี้วัด มีทักษะชีวิต ท่ามกลางความแตกต่าง หลากหลายของบุคคล กระตุ้นให้ครูได้มีการจัดการเรียนการสอน และวัดประเมินผลที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการของผู้เรียน โรงเรียนได้มีการคัดกรอง การแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ โดยให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้สอนเสริม และสอดแทรกในเนื้อหา และรายงานผลเป็นลำดับ นอกจากการเรียนรู้ภายในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาทิเช่นห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ แปลงเกษตร และแหล่งเรียนรู้ภายนอก เช่น ป่าพรุโต๊ะแดง ที่สำคัญได้มีการกระตุ้น หนุนเสริม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการนิเทศทั้งภายในและภายนอก นำมาสู่การ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และต่อยอดสู่การวิจัยและสร้างนวัตกรรมต่อไป ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ข้าพเจ้าได้ช่วยผู้อำนวยการดำเนินงาน กำกับ ติดตาม ให้การบริหารงานงบประมาณเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เน้นความคุ้มค่า ถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ มีระบบการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การตรวจสอบภายใน และการตรวจสอบภายนอกจากต้นสังกัด ผ่านการรายงานงบประมาณประจำเดือน ให้เป็นไปตามกฎระเบียบของการใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการ นอกจากงบประมาณจากภาครัฐแล้ว โรงเรียนบ้านตะระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งการกระตุ้นให้ครูได้ใช้ศักยภาพของตนเอง ในการระดมงบประมาณจากท้องถิ่น คนรู้จักและผู้มีจิตศรัทธา ทั้งทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนอื่นๆ ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ช่วยผู้อำนวยการกำกับติดตาม สนับสนุนส่งเสริม ให้ครูได้รักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ โดยเน้นหลักการครองตน ครองคน ครองงาน กระตุ้นให้ครูเกิดการพัฒนาตนเอง มีการอบรมเพิ่มพูนความรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์ อบรมเชิงปฏิบัติการ และอบรมตามนโยบาย เพื่อนำความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างขวัญและกำลังใจ มีการเสริมสร้างรักษาวัฒนธรรมองค์กร อันเข้มแข็งของโรงเรียน เพื่อให้ทุกคนเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา ให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข ด้านการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินงานตามแผนงานของโรงเรียน มีการจัดระบบงานธุรการ การประชาสัมพันธ์ การสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตามวิถีอิสลามให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าได้วางแผนกระบวนการทำงานให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง การปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ทัศนคติที่ถูกต้องให้กับนักเรียน เน้นการเรียนรู้ภาษาไทยให้อ่านออกเขียนได้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในรายวิชาอื่น ส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ในขณะที่ข้าพเจ้ามาดำรงตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มงาน คณะครู แสดงถึงความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับการศึกษาดังต่อไปนี้ การส่งเสริมทักษะอาชีพสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นตั้งใจ เป็นฟันเฟืองเล็กๆให้ผู้เรียนรักชุมชน ค้นหาตัวเอง เก่งทักษะชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทั้งสามท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านเตระมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเคี่ยวเข้มให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้อย่างเต็มภาคภูมิ